สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับเจ้าตัว toyota vigo นะครับ ตัวนี้เป็นปี 50 ตัว E นะครับ ที่มีดั้งจมูกแล้วเครื่องยนต์ 2005 นะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ยางใหม่นะครับ สวยนะครับ รถคันนี้ลูกค้าได้ซื้อแล้วนะครับ แต่ก่อนไม่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม แต่นี้เราทำมา ให้กับลูกค้านะครับ โดยตกลงราคาและเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ มีการเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เราก็ทำให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติม เพิ่มตังมาเราก็ทำให้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ สีนี้เคยเคลียร์มานะครับ เคยเคลียร์มานะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ก็มีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ ขัดไม่ออกนะครับ ไม่ได้ทำสีให้นะครับ ลูกค้ามันคันนี้นะครับ ลูกค้ามาดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 อย่างสวยนะครับ ใส่ซุ้มล้อด้วยนะครับ ใส่ซุ้มล้ออย่างสวยเลยคันนี้นะครับ รถคันนี้ ถามว่าหน้าตาได้เดิมนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเดิมนะครับ รอยมีริ้วรอยบ้างนะครับ ลูกค้าก็ได้ ทำการนะครับ ตกลงจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าดาวผม เรียบร้อยนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยนะครับ ของธนาคารเกียรตินาคิน นะครับ เราก็จะไปส่งลูกค้านะครับ คันนี้นะครับ ดูโดยรวมแล้วถามว่า โอเคไหมก็ให้ลูกค้าดูพร้อมกันนะครับ ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะครับ เราก็ ทำให้อย่างสวยเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ ลูกค้าเป็นตัวเตี้ยนะครับ รู้ได้ไงว่ารถตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ตัวเตี้ยนะครับรถจะมีอยู่ น็อตล้อจะมีอยู่5รูนะครับ ลูกค้า จะทำยกสูงมายกเว้นเปลี่ยนดูใหม่หมดนะครับ ถึงจะรู้ถึงจะใช่เป็น Prerunner นะครับ ตัว Prerunner ก็จะมีคานที่ยกสูงด้วยนะครับ จะมีความแตกต่างนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ถือว่า ผมขัดสีอะไรให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเราซักพรมเบาะหมดแล้วนะครับคันนี้ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับว่า กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ ที่ พื้นนะครับ ก็คันนี้เลย นะครับคันนี้เลยนะครับ ก็ไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันนี้ก็รอส่งมอบให้กับลูกค้า จอนะครับ ตัวนี้เป็นจอบลูทูธนะครับ สามารถ ดูหนังฟังเพลงได้สบายนะครับ ในราคาที่เราได้ตกลงกันนะครับ ผมก็ทำให้ลูกค้าได้ ให้เต็มที่นะครับ คันนี้ก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ดูครับลูกค้าซื้อรถวีโก้นะครับ ถ้าน้ำยาหล่อเย็นเป็นลักษณะอย่างนี้แนะนำให้ซื้อนะครับ อันนี้รถมันมาอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนถ่ายให้นะครับ ให้ใหม่นะครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนี้นะครับเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ทำให้กับลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเบรกเช็คเรียบร้อยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายช่างนิพนธ์ได้ตรวจสอบให้แล้วนะครับ เราก็มีงานเยอะนะครับช่วงนี้ก็ปล่อยรถลูกค้านะครับ ขออนุญาตนะครับลูกค้าที่ยังไม่ได้รถนะครับ ที่กดติดตามเราอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รถนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวเราหารถให้นะครับลูกค้าก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีคันไหนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ลูกค้าสนใจนะครับอันนี้ผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับน้ำมัน power ผมก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้า รถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับแต่มีรอยทำสีมาแล้วนะครับคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิม ฝากระโปรงนะครับน็อตมีรอยขยับนะครับมีรอยขยับนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะทำที่ฝากระโปรงนะครับลูกค้า ส่วนมากช่างเวลาทำสีฝากระโปรงเขาจะถอดออกนะครับเพื่อง่ายต่อการพ่นสีนะครับ รถคันนี้ก็เคยทำสีมาอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ถามว่าโดยรวมไม่ได้ทำหนานะครับทำมาบางๆนะครับสวยนะครับ ครับผมสำหรับท้ายนี้นะครับลูกค้าที่ยังไม่ได้รถนะครับหรือกดติดตามผมไว้อยู่นะครับเผื่อรถคันไหนที่เข้ามาใหม่นะครับลูกค้าก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ 062-696-6229 เบอร์ผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้เราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้นะครับได้นะครับทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศยกเว้นนะครับ ที่ธนาคารไปไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็อยากจะได้ขายให้ทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ ไม่ต้องมาดูรถก็ได้นะครับถ้าเชื่อใจถ้าไม่เชื่อใจก็ให้มาดูรถก่อนตรวจสอบสภาพรถก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อรถกับพวกเรานะครับเราก็ทำให้ ในด้านบริการให้เต็มที่นะครับ ส่วนด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับลูกค้าถ้าไม่มานะครับก็อยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถ เราจัดให้ได้นะครับว่ามีธนาคารหรือมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นสัญญาให้โดยที่ไม่ต้องมาดูรถหรือถ้าไม่มั่นใจผมก็อยากให้ลูกค้ามาดูรถที่ร้านเราเลยกว่านะครับ ร้านรถที่ร้านเราก็มีไม่เยอะนะครับลูกค้าท่านใดที่รอนานก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะพวกเรา ทำงานกัน 3-4 คนนะครับเป็น ทีมนะครับทั้งหาซื้อรถและก็ทั้งขายด้วยนะครับมันก็เลย ยากด้วยนะครับในการที่เราจะ เอาสินค้ามาจำนวนเยอะๆนะครับ แต่ก็ลูกค้าคนไหนที่ ชอบหรือถูกอกถูกใจนะครับ กับพวกเรานะครับ ก็ กดติดตามไว้ครับ เก็บเงินเผื่อสนใจอยากได้รถกับทางผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุน ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตาม และก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับคันนี้ผมรีวิวให้กับ ลูกค้านะครับได้ชมแล้วครับว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งนะครับ เราจะไปส่งรถที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ